I'm alone, I'm a broken heart. I gave you all the bricks that I owned and know. I'm letting go.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาและคำพูดที่หยาบคาย สาวๆ ถ้าอยากดูก็ตามมาดูห้องพี่นะจ๊ะ ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย
วันนี้มาเจอกับผมลุงหนวดนะฮะกราบสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChopTirawat นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนนะฮะวิธีการปีนบ้านนะครับใน PARADISE ทุกจุดเลยนะครับ เคล็ดไม่ลับ <laughs> จาก ChopTirawat นะครับสายปีนที่แท้ทรูนะครับ โอเคนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะสอนแบบรายละเอียดเลยนะว่าวิธีการกระโดดกระโดดยังไงให้ติดนะครับแล้วพื้นฐานในการกระโดดนะครับโอเคไหมครับแล้วก็จุดในการที่สามารถกระโดดขึ้นได้นะฮะแต่ละจุดใน PARADISE นะครับผมจะบอกทุกจุดเลยนะฮะและถ้าผมผิดพลาดประการใดนะครับอขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรต่างๆสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับว่าจุดนี้ขึ้นได้นะครับนู่นนี่นั่นนะฮะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับไปครับเชิญรับชมกันได้เลยครับทุกท่านจุดแรกนะครับทุกท่าน คือบ้านหลังนี้
Watch out!
นะครับบ้านยาวนะฮะบ้านยาวลานนะครับผมจะเรียกว่าบ้านยาวลานนะฮะทางบูธนะฮะ ตรงนี้ผมจะเรียกว่า บ้านยาวลานช้างนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีช้าง
Watch out! Watch out!
นะฮะ ตรงนี้ผมจะเรียกบ้านคู่ตรงนี้ผมจะเรียกว่าเชื่อมเชื่อมนะฮะ
Marked a location.
เชื่อม
Watch out!
ตรงนี้ผมจะเรียกว่าบ้านบวก นะฮะ
Watch out!
โอเคนะฮะไปครับจุดแรกครับผมจะโดดเข้ามาตรงนี้เลย นะฮะ
Watch out!
เราสามารถจุกเข้าได้เลยนะ ตั้งลำครับกระโดดฮะ กดกระโดดอีกทีฮะ โอเคเห็นไหมฮะ
โอเคครับทุกท่านเรามาดูกันแบบช้าๆนะฮะ ค่อยๆวิ่งครับ ตั้งลำแล้วกดกระโดดนะครับ อ่าพอเรารู้สึกว่าใกล้จะถึงขอบแล้วเรากดกระโดดอีกทีนึงครับ มันก็จะเป็นเกาะให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ
ง่ายไหมครับเราสามารถกระโดดกลับไปได้ด้วยนะครับทุกท่านบ้านหลังนี้นะครับ บ้านยาวอ่าบูธนะครับมันสามารถกระโดดขึ้นบนหลังคาได้เลยนะครับทุกท่าน ตรงหน้าต่างนะครับสามารถกระโดดได้เลยนะครับตรงนี้หน้าต่างนี้ โอเค สำหรับใครที่
โอเคครับทุกท่านเรามาสอนละเอียดแบบการที่กระโดดขึ้นประตูนะครับ เราต้องหันหน้าเข้าหาประตูก่อนนะครับ แล้วกดกระโดดหนึ่งทีนะฮะแล้วพอตอนอยู่ข้างบนครับลอยตัวอากาศกดกระโดดอีกหนึ่งทีครับ มันจะเป็นเกาะนะครับ มันจะเกาะขึ้นประตูขึ้นไปเลยนะครับ แบบที่ดูแบบช้าๆแบบนี้เลยนะครับ
ที่พาปาร์ตี้มาลงนะครับโซนนี้นะครับผมแนะนำเลยครับหนึ่งท่านนะฮะควรขึ้นบนหลังคาตรงนี้นะฮะ
Marked a location.
เพื่อดักทางบ้านคู่นะครับแล้วก็อีกสองท่านนะฮะควร ลงตรงนี้นะครับ
Watch out!
เนี่ยฮะตรงจุดสูงสุดของ PARADISE เลยนะ ฮะ
Watch out!
นี่ฮะศาลาครับเขาเรียกว่าศาลานะฮะ ศาลาสองหลังนะครับควรอยู่ตรงนี้หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ดักอยู่ตรงนี้นะฮะบ้านเดียวนะฮะอีกหนึ่งท่านนะครับ
Watch out!
อยู่แล้วก็อยู่บ้านเนี้ยข้างล่างบ้านเนี้ยชั้นสองฮะอีกหนึ่งท่านนะ ฮะ
Watch out!
บ้านหลังนี้นะฮะแค่นี้แหละครับสองจุดนี้ก็สามารถคุมได้แล้วนะครับเราก็รอดักอย่างเดียวนะครับตรงบ้านเดี่ยวนี้ครับควรที่จะหมอบนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะมันจะได้เปรียบ
Marked a location.
อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะมีการดักแบบอื่นก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวที่อยู่ข้างบนนี้นะครับควร แอบอยู่ข้างบนนี้นะครับ อาจจะขึ้นข้างบนก็ได้นะครับหรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับ อยู่ตรงนี้ผมว่าแนะนำให้อยู่ข้างล่างดีกว่าครับถ้าอยู่ข้างบนโอกาสจะโดนฝั่งบ้านบวกสอยสูงนะครับอยู่ตรงนี้ฮะฟังเสียงไว้แล้วดักไว้นะครับคอยเช็คให้เพื่อนว่ามันดันมาหรือเปล่านะครับถ้ามันดันมานะฮะตัวที่อยู่ข้างบนนะฮะพยายามล็อกล่อครับล่อเชิงไว้เชิงฮะ ไม่ต้องงัดเขาจนเขาดาวนะล่อเชิงไว้นะครับถ้างัดเขาจนเขาดาวอ่ะเราจะสู้ไม่ไหวหรอกเพราะเขามาทีสองสามตัวนะครับ นี่ฮะแล้วอีกตัวอีกคนหนึ่งครับที่อยู่ตรงนี้ครับหมอบตรงนี้ไว้เลยครับ ถ้าเพื่อนข้างบนล่อให้ใช่ไหมครับเราที่อยู่ข้างล่างเนี่ยหลอยฟรีฮะ พอดาวหนึ่งดาวสองครับแล้วเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนอ่ะจุกขึ้นมาช่วยอีกทีหนึ่งนะครับคนที่อยู่บนหลังคา สามารถกระโดดขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ ไง
Marked a location.
เข้าใจไหมครับทุกท่านก็จะกลายเป็นสามละสามคนละอ่าและอีกคน ค้ำ
Watch out!
ค้ำตรงนี้ไว้ถ้าโดนดันฮะไม่ไหวค่อยออกมาตรงนี้นะฮะ แล้วเพื่อนที่อยู่ข้างบนครับสามารถครบได้หมดเลยเห็นไหมฮะ
Watch out!
อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะลงจุดนี้นะครับ เฮ้ยผมลืมบอกอีกทางหนึ่งมันจะมีทางขึ้นด้วยนะฮะถ้าสมมุติเราอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมฮะ เราสามารถกระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องอ้อมนะฮะ นี่ บางคนเขาไม่รู้ฮะ เราได้หลอยฟรีๆเลยฮะผมบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวยิงบอทก่อนนะฮะ ไม่ได้ยิงหัวเลยนะฮะ ไปครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปจุกต่อฮะ โอเคหลังจากบ้านนี้เสร็จนะนะครับ หลังจากจุกบ้านนี้เสร็จนะครับเรามาดูบ้านบ้านยาวช้างกันนะฮะ
Marked a location.
อ่า
โอเคครับ เรามาดูกันแบบช้าๆกันนะครับทุกท่าน เราค่อยๆวิ่งนะครับ ตามแนวขอบไม้ไปเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็กดกระโดดนะฮะ พอเราลอยอยู่บนอากาศนะครับ เราสังเกตขอบหลังคานะครับ พอใกล้ถึงขอบหลังคาเรากดกระโดดอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่าน มันจะเป็นเกาะให้เราเลยนะครับ
ต้องโดดไอ้ไอ้ข้างบนเนี่ยสามารถโดดมาบ้านยาวช้างได้เลยนะครับไอ้บ้านยาวช้างเนี่ยสามารถขึ้นได้สองทางนะครับขึ้นจากทางนี้ นะครับแล้วก็ทางบ้านบวกนะครับสองทางนะกำแพงบ้านบวกกับตรงนี้นะครับ
Marked a location. Watch out!
บ้านยาวเนี่ย โอเคนะครับทุกท่านวิธีกระโดดนะฮะกดกระโดดหนึ่งที ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดกระโดดหนึ่งทีไม่ได้ฮะเราวิ่งไปเลยฮะทุกท่าน วิ่งไปเลยวิ่งไป แล้วกดกระโดดนะฮะแล้วกดกระโดดอีกทีหนึ่งนะฮะพอใกล้ถึงจุดนี้ฮะกดกระโดดอีกทีหนึ่งนะครับคือจบนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเลยบ้านยาวช้างเนี่ยบ้านยาวลานช้างเนี่ย เพราะลงทีไรนะฮะผมบอกเลยคุณต้องรีบดันอะไม่ดันมาเขาคุณก็ต้องดันมาตรงนี้
Watch out!
แต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะคุณควรดันไปเขา ก่อนที่ เขาเขาจะตั้งโซนรอรับคุณนะฮะให้ดันไปเขาแล้วก็ตีเขาให้ไวที่สุดได้ปืนเสร็จแล้วตีเขาให้ไวที่สุดไม่งั้นก็ควรที่จะออก
Watch out! Watch out!
ไปจากข้างนอกเลยครับแล้วไปดัก PARADISE นะครับไม่ต้องเข้ามาเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ถ้าดันไปบ้านบวกก็เสี่ยงเกินไปนะตรงนี้ครับที่สามารถขึ้นได้นะครับจากอีกทางหนึ่งนะฮะ นี่ กระโดดขึ้น แบบนี้เลย
เรามาดูกันแบบช้าๆนะครับ เราค่อยๆวิ่งนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วกดกระโดดครับ แล้วหันหน้าจอมาทางซ้ายครับ แล้วกดกระโดดอีกที มันจะเป็นเกาะหลังคาให้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆฝึกกันนะครับ ทุกท่าน จะยากหน่อยนะฮะ
นะครับ เราสามารถจุกไปได้ต่อเลยนะครับเราไม่ต้องกระโดดลงนะจุกได้ต่อเลยฮะ PARADISE ความสนุกของ PARADISE คือแบบนี้แหละฮะ เราปีนได้เกือบทุกที่ครับ นี่ครับ นี่อันนี้คือบ้านบวกนะ นะบ้านบวกขึ้นตรงนี้ก็ได้ฮะตรงนี้ นะฮะ นี่ฮะแล้วก็อยู่ตรงนี้ดักนะฮะสำหรับจุดเล่นของบ้านบวกนะฮะที่เขาฮิตๆกันนะครับคือหลังคาตรงนี้เลยนะครับหนึ่งท่านเลยฮะอยู่แบบเพียวๆเลยฮะ ยืนค้ำไปเลยหนึ่งท่านครับ อีกคนนึงฮะอยู่ตรงนี้ฮะ
Watch out!
ยืนค้ำข้างล่างครับ หนึ่งท่านเลยครับที่เขาค้ำกันนะฮะ และอีกท่านหนึ่งนะฮะเขาจะมาอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลยฮะ นี่เลยนะครับหลังคาฝั่งนี้เลยนะครับ นี่ฮะ สามารถดักฝั่งที่เขาอ้อมจากลานช้างมาได้
Marked a location.
นะฮะดักตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ ดักบ้าน บ้านบ้านคู่ได้นะครับนี่นะครับ เนี่ยครับเขาจะยืนเป็นสี่จุดนะครับอยู่บนหลังคาสองคนนะครับอยู่ข้างล่างหนึ่งท่านนะฮะแล้วก็อยู่ข้างล่างตรงนี้อีกหนึ่งท่านนะฮะเอาไว้ค้ำนะฮะ นี่ครับ ค้ำไว้นะฮะไม่ให้บ้านคู่เขาดันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงบ้าน บวกกันมั่งเอ้ยบ้านบ้านคู่กันมั่งนะครับ ว่าดักตรงไหนมั่งนะฮะสำหรับบ้านคู่นะครับ บ้านคู่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มตรงบ้านคู่เลยนะนะฮะ นี่ครับจุกตรงนี้ได้นะครับจุกตรงนี้ได้ จุดปีนนะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับใครจะขึ้นบนหลังคานะฮะนี่เลยนะครับ ตรงร่มนี้เลยนะครับ พอถึงปลายร่มเสร็จนะฮะปลายร่มตรงนี้นะฮะ
โอเคครับ เรามาดูกันแบบสโลว์นะครับ กระโดดครับ ขึ้นร่มครับ พอถึงจุดปลายร่มกระโดดอีกทีครับ พอลอยกลางอากาศครับ ถึงหลังคากดกระโดดอีกทีนะฮะ มันจะเป็นเกาะให้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เวลาขึ้นหลังคาบ้านคู่
กดกระโดดนะฮะ
Marked a location.
เนี่ยฮะ กดกระโดดนะฮะถ้าไม่ถึงก็กดกระโดดอีกรอบหนึ่ง กดซ้ำอีกรอบหนึ่งครับมันจะเกาะให้นะครับ บ้านคู่นะครับส่วนใหญ่นะครับ ลงสามท่านนะฮะลงตรงนี้เลยนะ ลงตรงบ้านคู่เลยรีบฟาร์มนะหนึ่งท่านถ้าได้ปืนสักหนึ่งกระบอกนะฮะ มาดักข้างบนนี้ฮะ เพื่อดักบ้านบ้านบวกครับ นี่ครับ ดักค้ำให้เพื่อนบ้านบวกไว้นะครับและให้เพื่อนอีกหนึ่งท่านฮะค้ำตรงนั้นไว้เลยฮะทางเชื่อมนะฮะ
Marked a location.
แล้วเพื่อนอีกสองท่านนะฮะเตรียมดันนะฮะ เพราะบ้านคู่ต้องรีบตีฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนล้อมฮะ นี่ฮะ แล้วให้เพื่อนอีกสองท่านนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ
Marked a location.
อยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับถ้าฟาร์มจากบ้านคู่เสร็จนะครับรีบวิ่งมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับคนหนึ่งแล้วก็
Watch out!
รอปีนอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้คือนั่งนิ่งเลยนะฮะนั่งนิ่งแล้วก็ดักรอหลอยอย่างเดียวนะฮะ
Marked a location.
ประมาณนี้ครับหนึ่งท่านรอดักนะครับนี่ถ้าปาระเบิดมาก็แอบนะครับ และอีกหนึ่งท่านรอตีนะฮะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นตัวล่อนะครับกระโดดขึ้นมาปั๊บอ่าตัวข้างบนเนี้ยจะรอหลอยตัวเนี้ยจะรอหลอยใช่ไหมฮะ คนตรงเนี้ยมันจะคือจุดเปลี่ยนกับคนตรงเนี้ย เขาจะรอหลอยเหมือนกันนะฮะ ถ้าสมมุติว่าใครเปิดฉากก่อนใช่ไหม คนที่ตัวล่อเนี่ย อาจจะดาวหรือไม่ไม่ดาวก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ที่เพื่อนโคบละถ้าเพื่อนโคบคมนะฮะเขาสามารถคอร์สบ้านบ้านบวกได้เลยดาวได้นะครับถ้าสมมติเราดาวเราก็แค่คานหลบนะครับแล้วให้เพื่อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยชุบก็แค่นั้นนะฮะ นี่เพราะว่าเรามีเพื่อนค้ำอยู่ตรงนี้อยู่ไง ให้เพื่อนตรงเนี้ยชุบแล้วอีกคนหนึ่งครับยืนค้ำจุดไว้เลย นี่ยืนค้ำแบบนี้ไปเลยฮะไม่ต้องรีบ นี่ฮะ ดักได้ทุกจุดเลยฮะ ประมาณนี้นะครับทุกท่าน
สำหรับการเล่นบ้านคู่นะครับ
บอกผมไม่แนะไม่แนะนำให้อ่า ดันไปทางลานอ่าบ้าน
Watch out!
ลานลานลานบูทแคมป์บ้านยาวบูทแคมป์ผมไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่ามันเสี่ยงนะครับไปทีไรโอกาสแพ้สูงนะครับถ้าดันมาทางนี้นะ นะฮะพอมันเป็นที่โล่งครับมันไม่ค่อยมีที่แอบครับแล้วเขาอยู่ไฮกราวยิงกดเราครับ ประมาณนี้นะครับจุดกระโดดนะฮะของ PARADISE จุดปีนนะฮะจุดปีนต่างๆของ PARADISE แล้วก็ ตำแหน่งนะครับ วิธีการนำไปใช้นะครับ ของจุดปีนต่างๆนะครับ วิธีการดักหรือว่าวิธีการดันนะครับ นี่นะครับเทคนิคลับส่วนตัวของผมนะครับ ผมมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีมากกว่านี้นะครับ สามารถเขียนแล้วก็อัปเดตได้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านที่ดูรับ ที่รับชมจนจบมาถึงเวลานี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บแรงต่อก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับ let's go บ๊ายบายนะฮะ